และในวันนี้นะคะคุณผู้ชมกับรายการเล่าเรื่องข่าวก็จะมาอัปเดตกันนะคะว่าหลังจากที่คดีของคุณแตงโมนิดาไปอยู่ในมือของ DSI แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะต้องมาเริ่มกันที่เรื่องของความคืบหน้านะคะในเรื่องนี้กับการสืบสวนและการใช้เทคโนโลยีนะคะที่มีการนำเครื่องเลเซอร์สแกน3มิติเข้ามาใช้ค่ะโดยกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI ค่ะได้มีการนำมาใช้นะคะที่จุดเกิดเหตุค่ะเพื่อการรวบรวมข้อมูลและหลักฐานเพิ่มเติมในคดีด้วยค่ะซึ่งในกรณีนี้นะคะก็ต้องถือว่ามีการนำเข้าไปใช้นะคะโดยทั้งหมดเนี่ย8จุดด้วยกันค่ะทางด้านของพันตำรวจตรีณัฐพลพร้อมด้วยคณะพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI พาตัวแทนสื่อมวลชนลงเรือสปีดโบ๊ทนะคะแล้วก็มีการเตรียมเรือโดยใช้ในการตรวจสอบจุดต่างๆตลอดลำน้ำเจ้าพระยาทั้งหมด5ลำด้วยกันค่ะโดยเรือทั้งหมดนี้นะคะมีการเคลื่อนตัวค่ะจากท่าเรือบ้านเรือเล็กมุ่งหน้าทางทิศใต้ค่ะแล้วก็มีการลอดใต้สะพานมหาเจษฎาบดินทร์นุสรณ์นะคะผ่านสะพานพระราม 5 ค่ะมุ่งหน้าไปที่จุดแรกนะคะโดยการทำสแกนพื้นที่ก็คือบริเวณท่าทรายใกล้เคียงกันกับบริษัทพูนพิพัฒน์จำกัดโดยจุดนี้นะคะมีการนำโดรนบินสำรวจสแกนเหนือลำน้ำเจ้าพระยาค่ะคุณผู้ชมโดยการนำภาพมุมสูงไปประกอบประมวลเป็นภาพ3มิติเส้นทางที่เรือลำเกิดเหตุแล่นแล้วก็ตามข้อมูล GPS ของเรือค่ะ จากนั้นนะคะเรือก็ได้มีการมุ่งหน้าไปทางทิศใต้ลอดทางใต้สะพานพระราม 7 ค่ะมาจอดที่บริเวณกลางลำน้ำเจ้าพระยาซึ่งเป็นบริเวณซอยจรัญสนิทวงศ์ 92 ตรงข้ามกับหน้าอาคารรัฐสภาโดยบริเวณจุดนี้เจ้าหน้าที่ได้จอดให้คณะพนักงานสอบสวนและสื่อมวลชนบันทึกภาพรวมถึงการใช้เครื่องมือสแกนบริเวณโดยรอบนะคะเพื่อสแกนหาวัตถุใต้ผิวแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณจุดนี้เป็นจุดที่เรือชะลอความเร็วเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ใช้เครื่องมือที่เตรียมมาสแกนทั้งอากาศและทางน้ำรวมถึงการจำลองตามคำกล่าวอ้างค่ะที่มีภาพถ่ายปรากฏอยู่ในโทรศัพท์ของนักแสดงสาวคุณแตงโมนิดานะคะจุดที่ตรงกับปากซอยจรัญสนิทวงศ์ 92 เรือรำของนายแพทย์ธวัชชัยให้ความสนใจและก็ใช้เวลาลอยลำอยู่ตรงนี้นะคะประมาณ 15 นาทีด้วยกันส่วนทางคณะพนักงานสอบสวนกลุ่มสอบสวนคดีพิเศษได้มีการนำเรือลอยลำสำรวจตามจุดต่างๆล่วงหน้าไปตามจุดต่างๆทั้งหมด 8 จุดตามที่แจ้งไว้กับทางสื่อมวลชนค่ะ จากนั้นแล้วนะคะทางกรมชลประทานก็ให้ความร่วมมือกับกรมเจ้าท่านะคะมีการปฏิบัติการคู่ขนานด้วยการใช้เครื่องมือโซน่าสแกนตลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาตลอดเส้นทาง เพื่อนำข้อมูลใต้น้ำทั้งหมดมาประกอบกับข้อมูลของคณะพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะโดยเจ้าหน้าที่นะคะมีการนำเครื่อง scanning สแกนค่ะบริเวณภูมิประเทศค่ะที่เป็นวัดค้างคาวนำไปประมวลผลเป็นภาพ3มิติเทียบเคียงกับข้อมูลจำลองเหตุการณ์วันเกิดเหตุและก็มีการเทียบกับ GPS ทั้งของเรือและทางโทรศัพท์ค่ะ โดยนายไกรศรีพร้อมด้วยคณะได้นำเครื่อง scanning ในที่นี้นะคะไปสแกนภูมิประเทศค่ะแล้วก็มีการตรวจสอบโครงสร้างบริเวณประตูระบายน้ำใกล้เคียงกับวัดค้างคาวนำมาประมวลผลก่อนประกอบเป็นภาพ3มิติและก็เรียกว่าสัญญาณโทรศัพท์นะคะก็มีการนำมาประกอบร่วมใช้ด้วยโดยเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะมีการใช้เวลาบริเวณจุดนี้ประมาณ30นาทีด้วยกันโดยพื้นที่สแกนหลักๆจะมี3จุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือบริเวณท่าเรือวัดค้างคาว ประตูระบายน้ำและตลอดเส้นทางเดินเรือของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะโดยตลอดช่วงเช้าของวันนะคะก็มีการนำเรือไปแล่นสำรวจ3จุดหลักๆด้วยกันค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือบริเวณกลางลำน้ำใกล้กับซอยจรัญสนิทวงศ์ 92 ท่าเรือวัดค้างคาวค่ะและก็รวมถึงท่าทรายบริเวณหน้าบริษัทภูลพิพัฒน์จำกัดโดยหลักๆมีการใช้เครื่อง laser scanning และโดรนในการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะต้องบอกว่าทางด้านของคดีของคุณแตงโมยังคงเป็นที่จับตามองและก็ยังคงเป็นที่น่าสนใจนะคะโดยเฉพาะทางด้านของทนายเดชาก็มีการโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะโดยระบุข้อความว่าจบแล้วครับคดีแตงโมเสร็จสิ้นการพิจารณาคดีนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ในช่วงเวลา 9:30 น.ศาลจังหวัดนนทบุรี ซึ่งต้องบอกว่าศาลจังหวัดนนทบุรีค่ะหลังศาลนับสืบพยานครั้งที่ 4 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายในคดีของแตงโมตกเรือต้องบอกว่าในวันนี้นะคะใช้เวลากว่า 6 ชั่วโมงในการสืบพยานค่ะซึ่งเกิดขึ้นในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ต้องบอกว่าทางด้านของนางสาวพนิดาหรือคุณแม่ของคุณแตงโมค่ะไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่อย่างใดส่วนทางด้านของทนายเดชายืนยันนะคะว่าคดีของคุณแตงโมจบสิ้นบริบูรณ์แล้วค่ะและศาลก็ได้มีการนัดฟังคำพิพากษาแล้วทนายเดชากล่าวว่าหลังจากนี้นะคะก็ต้องดูแล้วก็ติดตามกันต่อไปค่ะว่าการพิพากษาจะเป็นอย่างไร ซึ่งคดีนี้จะเป็นการประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือเป็นการยกฟ้องก็ต้องมารอติดตามกัน แต่ถ้าหากว่ามีการยกฟ้องจริงนะคะคุณผู้ชมตามกฎหมายเนี่ยก็ต้องมีการยื่นอุทธรณ์ภายใน1เดือน แต่หากว่าชนะคดีก็จะเป็นหน้าที่ของจำเลยที่จะต้องอุทธรณ์ศาลฎีกาต่อไปซึ่งต้องบอกว่าทางทนายเดชานะคะก็มีการระบุเช่นเดียวกันว่าตนไม่สามารถบอกได้ว่าเราจะชนะหรือว่าแพ้คดีความในครั้งนี้นะคะเพราะว่าขึ้นอยู่กับอำนาจของศาลตนไม่สามารถตอบได้ไม่งั้นจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลได้ค่ะ ส่วนทางด้านของจำเลยคนที่4ศาลได้มีการนัดสืบพยานในวันนี้นะคะ เบื้องต้นเนี่ยเขาก็มีการระบุนะคะว่าไม่ได้ทำความผิดอะไรซึ่งก็เหมือนกับในชั้นสอบสวนทั้งหมดค่ะส่วนข้อหาในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน10ปีโดยคดีนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนข้อกล่าวหาใดๆได้ต้องรอฟังคำพิพากษาและรอดูกับกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะว่าจะสามารถหาคนผิดเพิ่มได้หรือไม่ ซึ่งก็จะกลายเป็นคนละประเด็นนะคะคุณผู้ชมคนละส่วนและก็เป็นคนละฐานความผิดกันด้วย ส่วนทางด้านของคุณแม่ของคุณแตงโมนะคะต้องบอกว่า ในช่วงที่ผ่านมานี้ค่ะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็เรียกว่าได้มีการพบกับพนักงานสอบสวน DSI ด้วยนะคะยินดีที่จะให้ความร่วมมือในการค้นหาความจริงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะคุณแม่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนข้อหาอะไรในคดีนี้ได้เนื่องจากว่าตัวคุณแม่เองค่ะเป็นเพียงโจทก์ร่วมในคดีส่วนทางของพนักงานอัยการนะคะเป็นโจทก์ถ้าหากว่าจะมีการแก้ฟ้องก็จะเป็นเรื่องของพนักงานอัยการด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทางด้านของทนายตุ๋ยค่ะซึ่งเป็นทนายของคุณแซนวิสาพัฒน์ มีการกล่าวด้วยนะคะว่าในวันสืบพยานจำเลยครั้งที่4ซึ่งเป็นปากสุดท้ายในคดี โดยศาลจะมีการนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ 23 พฤษภาคมนะคะ ก็ต้องบอกว่าในวันดังกล่าวจำเลยทั้งหมดจะต้องมาฟังคำพิพากษาด้วยตนเองทุกคน ทางทนายตุ่นค่ะยืนยันว่าคดีนี้คนบนเรือถูกแจ้งข้อกล่าวหาในความผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ซึ่งระยะเวลาผ่านไปแล้วถึง3ปีถ้าพูดถึงในฐานะของทนายความค่ะทางทนายบอกว่าตนปฏิบัติหน้าที่ในฐานะทนายความที่ต้องดูแลลูกความเท่านั้นส่วนเรื่องของคดีเราก็ว่ากันด้วยพยานหลักฐานและข้อเท็จจริงไม่มีอื่นใด หากถามว่าหนักใจไหมค่ะต้องบอกว่าลูกความของตนเนี่ยพูดว่าหนักใจเสียทั้งหมดไม่ได้เพียงเพราะว่าข้อเท็จจริงในคดีของเรานั้นเป็นอย่างไรเราต้องต่อสู้ในแนวนั้นไปตามพยานหลักฐานที่มีในสำนวนค่ะ ก็ต้องบอกว่าคดีนี้คุณผู้ชมคะเราทุกคนค่ะกำลังให้กำลังใจกับกระบวนการยุติธรรมและผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อให้สามารถให้ดวงวิญญาณของคุณแตงโมนิดาเนี่ยได้หลับอย่างสบายใจจริงๆค่ะ